Power Buy กูรูรู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องไอทีกับนักรีวิวสินค้าจากบริษัท Power Buy สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับผมอัคเดชจาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลพระราม 2ครับผมวันนี้ก็จะมา รับชม LED ยี่ห้อ PANASONIC นะครับไซส์ 32 นิ้ว นะครับรุ่น 32 LS 600T นะครับผมตัวนี้เป็นLED Backlight นะครับที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับเป็นระบบอินเทอร์เน็ตก็ใช้ระบบของ Android นะครับเวอร์ชัน11 นะครับในการ เล่นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับและพร้อมแอปพลิเคชันมากมายที่อยู่ในนี้นะครับคราวนี้เรามาดูสัดส่วนของตัวนี้ นะครับ ความกว้าง ตัวนี้อยู่ที่ 72.90 เซนติเมตรนะครับสำหรับ คนที่มี built-in อันเก่าที่ว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ส่วนสูงก็ อยู่ที่ 47.60 เซนติเมตรนะครับไม่ถือว่าสูงมากนักนะครับผม ตัวนี้ก็ นะครับเป็นระบบ Android ความละเอียดของจอก็อยู่ที่ 1,049,088 พิกเซลนะครับก็คือจุดที่ใช้ในการสร้างสีแต่ละสี ของเขาครับผม1 ล้าน จุดนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูช่องต่อกันนะครับด้านหลังว่ามีอะไรบ้างครับผม ครับเห็นไหมครับช่องต่อ USB จะมี2ช่องนะครับสำหรับเสียบ คีย์บอร์ดนะครับหรือว่าเสียบฮาร์ดดิสก์แฟลชไดรฟ์เพื่อจะชมพวกหนังจากฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับส่วนนี้ก็ช่องเสียบสายแลนนะครับสามารถเสียบสายแลนได้ครับแต่ตรงนี้ก็มีไอตัว Wi-Fi built-in ให้อยู่แล้วครับแต่ว่าถ้ามี Wi-Fi ก็สะดวกก็เสียบ เชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi เลยก็ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็เสียบช่อง
ขอเชิญเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ติดต่อที่แผนกค่ะ
เสาอากาศ นะครับ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ติดต่อที่แผนก
แล้วก็มาเลยครับผม นี่สำหรับต่อเข้าพวกกลุ่มขยายนะครับเป็นช่อง ดิจิตอลสัญญาณเสียงดิจิตอลนะครับแล้วก็ HDMI 2 ช่องนะครับเสียบเครื่องเล่นได้พร้อมกัน2ตัวก็สลับกันเล่นนะครับพิเศษก็คือรุ่นนี้มีช่องต่อหูฟัง นะครับปัจจุบันนี้น้อยรุ่นมากเลยครับที่จะมีช่องต่อหูฟัง รุ่นนี้มีช่องต่อหูฟังได้ด้วยครับผม ครับส่วนตัวนี้ก็มีระบบประมวลผลภาพ ระบบใหม่ของเขานะครับเรียกว่า Vivid Digital Pro นะครับเพื่อที่จะใช้ในการประมวลผลภาพให้ภาพ ให้สีที่ละเอียดมากขึ้น และอีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้เขาสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับกลุ่ม ลำโพงที่มีระบบบลูทูธทั่วไปได้ไม่ว่าจะเป็น soundbar หรือลำโพงสองข้าง ฮะหรือว่าคอมพิวเตอร์ลำโพงคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับที่มี3ตัวที่มีระบบบลูทูธนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Chromecast นะครับเราสามารถ ลิงก์ ข้อมูลจากโทรศัพท์ที่เราเล่นอยู่นะครับ ให้ส่งมาให้ทีวีเป็นแสดงได้เลยครับในระบบ Chromecast นะครับผม ส่วนระบบ Android นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ ก็แจ้งไปแล้ว คราวนี้มาดูหน้าตาของตัวหน้า home เขา นะครับ อันนี้ก็เป็นแอปหลักๆที่เขาโหลดมาให้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับเยอะแยะมากมาย ส่วนนี้ก็เป็น Play Store นะครับ คล้ายๆกับโทรศัพท์เราจะโหลดแอปเพิ่มเติมก็เข้ามาที่ตัวนี้ได้เลย นะครับ นี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเล่น USB ที่มี 2 ช่องอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ ครับสินค้ารุ่นนี้นะครับ สามารถซื้อและสั่งซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับผม ส่วน สั่งร้านหรือว่าออนไลน์ก็ คลิกเข้าไปเลยครับ www.powerbuy.co.th นะครับ สามารถ คลิก ยี่ห้อ PANASONIC คลิกไซส์ของเขาเข้าไปได้เลยครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับ ให้เราเลือกชมอยู่ แล้วก็ ครับเป็นอย่างไรบ้างครับผมกับคลิปนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้า และเครื่องไอทีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ